กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ ขออนุญาตที่จะ ตอบหรือชี้แจงให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ อาจจะ เป็น รายบุคคลบ้างแล้วก็เป็นภาพรวมบ้าง นะครับใช้เวลาไม่นานครับ เรื่องแรกนะครับท่าน นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ ปีที่ก่อนท่านก็ได้พูดถึงนะครับเรื่องของ สื่อที่ ส่งเสริม วัฒนธรรมนะครับ จริงๆปีนี้ก็อย่างที่ท่าน พูดถึงนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเห็น ว่าเราไปดำเนินการตาม คำชี้แนะคำแนะนำของวุฒิสภามากน้อยแค่ไหน ก็เรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ผลงานที่เรานำมาเสนอเนี่ย เราเอาผลงานที่แล้วเสร็จในปีนั้นๆนะครับ วันนี้ในรายงานก็เป็นผลงานที่แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายผลงานเนี่ยจริงๆก็ยังอยู่ในระหว่างการ ดำเนินงานอยู่ รวมถึงโครงการใหญ่ที่ เป็นงบสามสิบล้านคือ ภาพยนตร์เรื่องพระร่วงพระราชาผู้ทรงธรรมเนี่ย ต้องเรียนว่าการตรวจติดตามการทำ ภาพยนตร์เนี่ย เข้มข้นมากแล้วก็วันนี้ ต้องเรียนว่าก็ ผู้รับทุนก็ทำมาแล้วประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเหลือเหลือ การ แก้ไข ในรอบสุดท้ายนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ส่งงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่คณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานของผู้รับทุนเนี่ย ก็ยัง เห็นว่าต้องแก้ไขเพิ่มเติมเช่นเดียวกับ สิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะ นะครับในการที่จะ ทำประเด็นเชิงวัฒนธรรมจริงๆแล้วเราก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับหลายท่าน หลายโครงการที่ท่านก็คงเคยได้ยิน ลำนำศิลป์นะครับซึ่งส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น นะครับล่าสุดก็มีการประยุกต์ใช้มิติทางวัฒนธรรมมานำเสนอ ให้เป็นศิลปะร่วมสมัยอย่างที่หลายท่านได้ แนะนำนะครับเช่น โครงการโนราไทยฟิชนะครับซึ่งไปเอาต้นแบบการรำมโนราจาก ปัตตานีนะครับเอาท่ารำ นะครับมาประยุกต์เป็นท่าออกกำลังกายแล้วก็สอนทางออนไลน์ด้วย โครงการนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ นะครับมีผู้เข้าถึงเข้ารับชมก็เยอะเหมือนกันนะครับประมาณ เก้าแสน นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนว่าเรื่องของการใช้มิติทางวัฒนธรรมนะครับมาขับเคลื่อน โดยผ่าน การสร้างสื่อสร้างสรรค์เนี่ยอันนี้ก็เป็นหัวใจนะครับแล้วก็ สามารถพูดได้เลยว่ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็เห็นตรงกับข้อเสนอแนะ นะครับของ กรรมาธิการ นะครับซึ่งในเร็วๆนี้นะครับก็จะได้เห็นหลายโครงการผมขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียด ของท่านวันลบนะครับ มีสองประเด็นหลักคือหนึ่งสื่อควรจะอยู่ในมือของคนเล็กคนน้อย นะครับ ข้อเสนอนี้แนะนี้ก็มีมาทุกปีเลย นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เป็นปีแรกที่เรา ตัดสินใจให้ทุนกับเด็กซึ่งอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี นะครับ เป็นปีแรกเลย นะครับแล้วก็เป็นการจัดสรรทุน รอบพิเศษที่ให้เฉพาะเด็กเท่านั้นมาขอทุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งว่า จึงเป็นปีที่เราได้เปิดรอบพิเศษเพิ่มอีกสองรอบรวมรอบปกติสามรอบ ปีนั้นก็เลยมี ทุนสำหรับเด็กเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณเจ็ดสิบห้าโครงการ นะครับพอปรากฏว่าเด็กได้รับทุนไป ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อถึงเวลาลงมือทำจริงๆเนี่ย จำนวนหนึ่งก็บอกว่า ทำไม่ทำต่อไม่ไหวเพราะว่าต้องไปเรียนต่อ นะครับมีบางอย่างก็เออขอไม่ทำได้ไหม ในปีที่แล้วนะครับต่อเนื่องถึงปีนี้เนี่ยเราก็เลยให้มีการถอดบทเรียนการให้ทุนที่เด็กจะได้เป็นผู้รับทุนโดยตรง นะครับซึ่ง ผลการถอดบทเรียนเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะเป็นแนวทางในการจัดสรรทุนให้กับเด็กรวมถึงคนเล็กคนน้อยด้วย เรื่องของการจัดสรรทุนให้กับคนเล็กคนน้อย นะครับในประกาศและกฎหมายของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็มี เรื่องของคุณสมบัติตั้งแต่บุคคลธรรมดา องค์กรชุมชนองค์กรสาธารณประโยชน์ นะครับ เอกชนมูลนิธิ หลายครั้งที่เรา ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะกองทุนนี้ทำไมให้แต่บริษัทใหญ่ๆอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเอาขนาดเกณฑ์ของกองทุนเป็นตัวตั้งก็ ทุนที่เราให้เกิน ห้าล้านขึ้นหรือเป็นบริษัทที่ถูกเรียกว่าขนาดใหญ่ก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เศษๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาจำแนกแจกแจงแล้วก็จะเป็นอย่างที่ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ พูดไปแล้วนะครับว่าค่อนข้างมีการกระจายตัวพอสมควร นะครับเรียนท่านอาจารย์นวรัตน์ว่าท่านจะได้เห็นความชัดเจนใน ทุนนะครับที่เป็นมิติทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ของท่านอาจารย์วันลบยังพูดถึงเรื่องของ เรารายการบางโครงการนะครับ เช่นหนุมานไวท์มังกี้หรือหนุมานขาว หนุมานขาวเนี่ย เนื่องจากว่าผู้รับทุน กับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยเราเป็น เจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกัน เรียนว่าวันนี้เนี่ย การนำผลงานหนุมานไม้มังกี้หรือผลงานอื่นๆของกองทุนเนี่ยออกเผยแพร่เนี่ย มันยังไม่จบกระบวนการเลย หนุมานไว้มังกี้หรือหนุมานขาวตอนนี้จบแค่การฉายในโรงภาพยนตร์ แต่ด้วยความที่ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ การนำเสนอเผยแพร่ในแพลตฟอร์มอื่นๆอยู่ในระหว่างการเตรียมการ เพราะเราถือว่างาน ทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้เนี่ยเราสร้างมาแล้วเนี่ย ก็ มันไม่ได้หมดอายุ เพราะฉะนั้น ในชั้นของ การฉายในโรงภาพยนตร์ซึ่งโรงภาพยนตร์ก็มีต้นทุน นะครับที่เราต้องเรียนว่า หนุมานไว้มังกี้ก็ได้รับการความร่วมมือที่เราไม่ต้องจ่ายค่าต้นทุนด้วย นะครับ ตอนนี้ถ้ามีความชัดเจนในช่องทางการ เผยแพร่ในแพลตฟอร์มอื่นๆแล้วก็จะได้เรียนให้ทราบผ่านช่องทางต่างๆที่กองทุนมี มีหนังที่เราทำอยู่ในปกเหมือนกันนะครับ A Time to Fly นะครับเป็น หนังสารคดีเกี่ยวกับเด็กไทยที่ไปแข่ง การพับ เรือบินกระดาษนะครับ เป็นหนังที่ดีน่ารักผมยัง คิดว่าจะต้องจัดรอบพิเศษ ให้ทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ได้มีโอกาสรับชม แต่เนื่องจากว่าเราทำหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยเราใช้เงินสิบล้านต้นๆซึ่งมันน้อยมาก แล้วมันไม่ได้รวมค่าเผยแพร่ นะครับก็เลย การเผยแพร่ของเราจะค่อนข้างช้านิดหนึ่ง นะครับแต่เรียนว่า ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ นะครับ ท่านชวีรัตน์นะครับซึ่งให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ได้ตั้งเป็นประเด็นในเรื่องของงบที่ผูกพัน ข้ามปีย้อนไปหลายปีเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่า ทุนที่เราให้ไปนะครับ ปีหกสามถ้ายังปิดไม่แล้วเสร็จเนี่ย ก็แปลว่าเงินก็ยังเบิกไม่หมด ก็จะเป็นตัวเลขที่ติดอยู่ แล้วก็จะมี งบประมาณที่ต้องตั้งไว้สำหรับการตรวจติดตามด้วย ตอนนี้สำนักงานก็พยายามที่จะเรียกว่า บริหารจัดการนะครับ ที่ค้างอยู่เกินสองปีแล้วหรืออะไรที่คิดว่ามันเกิน เวลาที่เหมาะสมเราก็จะเร่งรัดนะครับที่จะให้ดำเนินการ ให้แล้วเสร็จและปิดโครงการได้เพื่อที่จะนำผลลัพธ์ผลผลิตออกไปสู่โดยเร็ว ท่านสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นะครับมีประเด็นสำคัญที่ท่านถามคือว่า ที่มาของรายได้ของกองทุนตามมาตราหกวงเล็บสี่รายได้จากต่างประเทศ นะครับเรียนท่านว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่เราริเริ่มในการที่จะออกข้อบังคับนะครับเพื่อที่จะระดมทุนจากต่างประเทศ นะครับทั้งในรูปของเงินสนับสนุนทั้งในรูปของเงินที่ร่วมลงทุน นะครับและแน่นอนที่สุดว่าการที่จะต้องดูแหล่งที่มาของเงินนั้น นะครับ จะต้องเกิดความละเอียดรอบคอบ เรื่องของแพลตฟอร์มในการเข้าถึงผมขออนุญาตตอบไปทีเดียวเลยเพราะว่าน่าจะมีตัวเลขที่ท่านดูน่าจะไม่ตรง นะครับ อย่างของเราเนี่ยช่องทางหลัก เดิม นะครับช่องทางหลักเดิม ตั้งแต่ เว็บไซต์ของกองทุนซึ่งเป็นเว็บข้อมูลข่าวสารเป็นทางการ ที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลเนี่ย เว็บไซต์ก็ทุกเว็บไซต์ก็จะนับว่าเปิดมาแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยมีผู้เข้าไปชมในเว็บไซต์แล้วเท่าไหร่ นะครับของกองทุนก็ล้านเศษ นะครับในรอบเดือนหนึ่งก็เฉลี่ยเนี่ยมีผู้เข้าชมเว็บไซต์เรา นะครับก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับก็แน่นอนที่สุดว่าเราเป็นคอนเทนต์ที่มันก็ไม่ได้กระตุ้น ความสะใจนะครับคนดูก็อาจจะไม่ร้อนแรงแต่ว่าก็ไม่น้อย นะครับจากมกราคมถึงสิงหาคมปีนี้ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ เกือบ สี่แสนนะครับนี่เฉพาะเว็บไซต์ เราก็มี เค พี ไอ ในการวัดการเข้าถึงแพลตฟอร์มของเราเองเช่น Facebook ที่หลายท่านพูดถึง Facebook นะครับก็ มีเข้ารับชมปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เจ็ดล้าน นะครับครั้ง เรามีช่อง YouTube Channel ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วย สามล้านครั้ง ก็ไม่ขี้เหร่ นะครับ ส่วนช่องทางของผู้รับทุนเอง ผู้รับทุนก็มีช่องทางในการเผยแพร่ผลงานของผู้รับทุนเองแล้วก็ เราก็ไม่ได้นับมาเป็นผลงานของเรา ผมยกตัวอย่างเช่นว่าณขณะนี้เนี่ยโครงการที่ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างมาก เช่นโครงการผู้เฒ่ากับดาวรุ่ง พูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างเจนพ่อกับเจนลูก มุมมองทางธุรกิจที่ต่างกัน นะครับแล้วเขาทำอย่างไรที่สามารถหาจุดลงตัวได้ นะครับ มีสิบห้าตอนเนี่ย เผยแพร่ทางออนไลน์ มีผู้รับชมสิบห้าล้านครั้ง มีโครงการเล็กๆที่เราเริ่มทำใน TikTok ที่ผมเรียนไปแล้ว โครงการแนวธรรมะ ถามว่าจริงๆแล้วรายการธรรมะต้องเชยไหมก็เห็นด้วยกับท่านสมาชิกว่าไม่ต้องเชยทำสนุกก็ได้ นะครับก็มีรายการหนึ่งที่สำนักงานดำเนินการเองนะครับชื่อโครงการทำอะไรก็ทำ ทำตัวหลังเนี่ยเป็นธรรมะ เราก็ร่วมมือกับ มูลนิธิ สวนโมกหรือหอจดหมายเหตุสวนโมกนะครับทำรายการเชิงธรรมะ เราก็ ทำไปแปดตอนนะครับก็มีผู้รับชมก็ สามสี่ ล้าน ครั้งเช่นเดียวกัน เรื่องของคำแนะนำรายการดีๆที่จะไปออกในช่องทางที่หลากหลาย ก็ขอรับไว้แล้วก็เรียนว่าปีนี้เรามีการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับทั้งกับอสมทที่จะเอารายการของกองทุนไปออก นะครับ ไทย พี บี เอส ด้วยก็ลง เอ็ม โอ ยู ไปแล้ว ทีวีรัฐสภาก็มีการขอ คอนเทนต์ของเราหรือว่า เนื้อหาสื่อของเรามาออกนะครับเช่นเดียวกับทาง ของกรมประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าน่าจะมีช่องทางที่หลากหลายมากขึ้น ขอบคุณสำหรับ กำลังใจของหลายท่านนะครับหลายสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไป นะครับ มีคำแนะนำในเรื่องการประเมินผลกระทบ ส่วนตัวผมนี่เห็นด้วยมากนะครับว่าการประเมินผลกระทบของกองทุนเนี่ยจะต้องทำทั้งในมิติที่กว้างและลุ่มลึก เพราะสื่อเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อ ความเห็นทัศนคติ แล้วความเชื่อความเห็นและทัศนคติเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดพฤติกรรม เพราะฉะนั้นในการประเมินผลการดำเนินงานของกองทุน อย่างปีที่แล้วปีหกห้าเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอาผลกระทบทางสังคม ที่สร้างตัวชี้วัดขึ้นมา พร้อมๆกับทำเรื่องของการใช้ผลกระทบทางเศรษฐกิจ นะครับเราก็พยายามที่จะ นำตัวเลขว่าเราอุดหนุนลงไปเนี่ย จำนวน หนึ่งเนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มันย้อนกลับมาเนี่ยมันเป็นกี่เท่า นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่เราคิดว่าเราจะสามารถนะครับพัฒนาเรื่องการประเมินผลกระทบเนี่ยให้มันมีความหลากหลาย กว้างและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและแน่นอนที่สุดว่าเป็น เรื่องของ การประเมินทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ มี ข้อแนะนำในเรื่องของแพลตฟอร์ม นะครับที่ เข้าถึงง่ายและเป็นที่นิยม นะครับซึ่งก็จริงอย่างที่ ท่านคุณหมอเฉลิมชัยท่านแนะนำนะครับ Blockdit เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่น่าสนใจ นะครับเราเองก็ วันนี้ก็อยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราก็ต้องพัฒนาแพลตฟอร์มกลางของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่จะ ให้เข้าถึงง่ายนะครับแล้ว ดูง่ายด้วยว่างานเราทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด มันมีอะไรบ้างและจะดูได้อย่างไร เวลาท่านดูก็ ท่านสามารถที่จะดู ผลลัพธ์การเข้าถึงได้ด้วยตัวท่านเองด้วย นะครับคิดว่าปีหน้าน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรื่องอื่นๆนะครับผมก็จะขอรับไว้นะครับนำไปจัดทำ รายละเอียดในการให้ความเห็นของสมาชิกทุกท่าน นะครับเมื่อได้นำเสนอคณะกรรมการกองทุนแล้วก็จะมีการเผยแพร่ในช่องทางการสื่อสารของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับแล้วก็จะได้ แยกเป็นประเด็นประเด็นไปว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง นะครับบางอย่างที่ยังไม่ได้ตอบณที่นี้นะครับแต่ว่า ก็คิดว่าเป็นข้อเสนอแนะข้อสังเกตที่มีความสำคัญ ก็จะไปใช้ ในช่องทางการสื่อสารของกองทุนดำเนินการต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกความเห็นขอกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ